เที่ยวหนึ่งม้าไทยโอเพ่นเมเดน ฟาสเตอร์ ม้าวัยรุ่นสายเลือดดี ตามเวลาที่โชว์ทดสอบเอาไว้ ควรเป็นตัวชนะ ส่วนม้าถัดไป สิชากับอาทีนา ขณะที่บิ๊กจอนแมนนิวดราจะแย่งชิงตำแหน่งรอง เที่ยวสองม้าไทย คลาส ห้า บี มาพี่ชัย กับอ้อมใจ ทั้งคู่เป็นม้าต้นดี ระยะใกล้เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ส่วนม้าดีถัดไป ฮาแลนด์กับลินลี่ ล่าสุดวิ่งเช็คม้าไว้สวย เที่ยวสามม้าไทยคลาส ห้า เอ สตาร์วิลกับคุณทองธรรมชาติ เป็นคู่ม้าต้นดีแต่ส่วนใหญ่จะไม่สู้ใส่กัน ออกตัวไหนก็น่าจะเป็นตัวชนะ ส่วนม้าดีถัดไป พุทธิตา ฟลุกลูกฝ้าย เที่ยวสี่ม้าไทยคลาสสี่ รุ้งแก้ว กับน้องวีย่า เป็นคู่ม้าฟอร์มได้เปรียบ ล่าสุดโชว์ไว้ดีทั้งคู่ เหมาะจะชิงกันชนะ ม้าดีถัดไปดราก้อนบัดดี้ กับเบนดิโก้ เพิ่งชนะมา ไม่เสียเปรียบ เที่ยวห้าม้าไทยคลาส สาม บี เบลล่าซินยอนรา กับเฮอร์คิวลิส คู่ม้าวัยรุ่น ปะทะกันวันสอบมาแล้ว ตัวแรกชนะ ส่วนตัวหลังชนะไว้นัดที่แล้ว จึงเหมาะจะเป็นคู่ชิง ขณะที่ม้าดีถัดไป เป่าฮื้อ ฟลุกน้องบีบี ต้นจัดนำไกล เที่ยวหกม้าไทยคลาสหนึ่ง หลุยเซียนา มาคลาสหนึ่งเบอร์หนึ่ง นัดก่อนขี่สบายสบายเข้าที่สอง วันนี้ตั้งใจมาสู้จริงควรเป็นตัวชนะ ม้าดีถัดไปเซอิตโซ กับซีเพิร์ล ส่วนเสียโชเหนือจะแย่งชิงตำแหน่งรอง เที่ยวเจ็ดม้าไทยคลาส สาม เอ บรุกลินสตาร์กับแบล็คเพิร์ล เป็นคู่ม้าวัยรุ่น โชว์ฟอร์มไว้เยี่ยม ทั้งคู่เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ส่วนม้าดีถัดไป สตรองวิน กับจันฉาย เที่ยว แปด ม้าเทศคลาสหนึ่ง ฌ็องเซลิเซ่กับไมกี้ เป็นคู่ม้าฟอร์มดี ถ้าเตรียมตัวมาพร้อมที่จะสู้ ก็เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ม้าดีน่าจับตาถัดไป แฟรงกี้ กับมิตรหมอแคน ต้นจัดนำไกล ได้ผู้ขี่มีฝีมือ เที่ยวเก้าม้าเทศคลาส สอง เอ ฟอนโลมีกับทองสมิธ เป็นคู่ม้าเทศฟอร์มดี เตรียมตัวมาพร้อมสู้ เหมาะจะเป็นคู่ชิงกันชนะ ส่วนม้าดีถัดไป สตาร์ออฟอีสาน ฟลุกหนึ่งในใจ ฟอร์มไม่เป็นรองม้าใด เที่ยวสิบม้าไทยคลาส สอง บี ซูเปอร์สตาร์กับเจชัว เป็นคู่ม้าฟอร์มดี ดูแล้วเหมาะที่จะชิงชัยปิดท้าย และม้าดีถัดไป Flying Lady กับ Revolution ม้าเทศเข้าใหม่มีสถิติสวยหรูติดตัวมา
โชคดีมีชัยค่ะแฟนอาชาทุกท่าน